สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกตอนนะครับในรายการ
ครับผม Inside Cockpit
Inside Cockpit ขออนุญาตไปก่อนนะครับ
นี้ไปตึงนะ
วันนี้เรายังอยู่กับ
เออ
พี่ป๊อปของเรา
พี่ป๊อป
ครับ
นะครับ
ปฏิภาคคนเก่งของเรานะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
คนเก่งจาก Etihad
อันนี้เป็นตอนที่3
ครับ ตอนที่ 3ครับ
ที่เราจะได้สัมภาษณ์พี่ป๊อปปฎิภาคนะครับ
ครับเท้าความถึงตอนที่2นิดนึงนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากพี่ป๊อปสมัครสอบเข้ากับ One to Go
สอบได้ทุนของวันทูโก
ครับ
ใช่จากนั้นก็เราก็มาสอบกับทาง QT
ใช่ครับ
ที่การบินไทยนะครับหลังจากนั้นเป็นไงครับพี่ป๊อปครับ
ครับ ตอนนั้น ตอนประกาศเนี่ยผมดีใจมากนะครับเราไม่ได้เข้าบิน Type Rating กับเพื่อนๆที่ One to Go ใช่ไหมครับผมก็ไปสอน
ครับ
simulator อยู่ที่ BAC ช่วงนั้น
อืม
กันก็เตรียมตัวสอบก็ได้พี่ๆที่เขาเป็นรุ่นพี่การบินไทยเขาก็แนะนำบ้างเราก็ได้ฟังได้เตรียมตัวพอสอบเข้าการบินไทยมันก็มีขั้นตอนค่อนข้างเยอะกินเวลาหลายเดือนเหมือนกัน
อืม ครับ
ตอนสุดท้ายเนี่ยผมจำได้ฉะนั้นเป็นช่วงเครื่องบินเล็กของ BAC เนี่ยนะครับประสบอุบัติเหตุ
แถวเขาใหญ่ใช่ไหมครับที่นักเรียนบินกัน 2คน
ใช่ไหมฮะตกไปที่เขาใหญ่ ใช่ครับนักเรียนมี2คนเกี่ยวเรื่องสภาวะอากาศช่วงนั้นทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะสายการบินอะไรพอได้ยินเรื่อง airline เนี่ยผมว่าทุกคนนะเหมือนกันหมดว่าเราก็จะรู้สึกเพราะเราทำงานในอากาศเราเสียใจช่วงนั้นก็ไปช่วยกับ
ใจ เสียใจ
ทีมงานนะครับไปช่วยหา
ช่วยค้นหา
ค้นหา
ครับ
แล้วก็ไปตรงกับวันที่จะสอบ professor รอบท้ายๆแล้วของการบินไทย
ของการบินไทย
เล่าให้ฟังหน่อยดิครับเป็นไงบ้าง professor ถามอะไรบ้างครับ
พอดีเลย นะครับ โอ้ช่วงนั้นนี่ ตอนนั้นเนี่ยวันหนึ่งก่อนจะสอบอะครับ
ครับ
ผมยังอยู่ในป่าอยู่เลยครับ
อ๋อ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยป๊อปต้องสอบเนี่ยรอบนี้แล้วไม่ใช่เหรอผมก็มานั่งดูเฮ้ยจริงว่ะ เฮ้ยออกไปก่อนไปสอบก่อนแล้วเดี๋ยวว่างค่อยกลับมาหรือไงเงี้ยครับก็กลับบ้านครับวันรุ่งขึ้นก็งัวเงียจัดกระเป๋าก็เอาเสื้อผ้ากลับมาเปลี่ยนก็ไปสอบตอนไปสอบที่
ครับ
professor ผมก็ไม่รู้ว่าตอนแรกไม่ทราบอะครับว่าคนอื่นเป็นไงผมสอบสั้นมาก
อืม
คุยกันเนี่ย ประมาณ30นาทีเองครับ
อืม
เขาเข้าไปเขาก็จะมีเกมให้เล่นก่อนใช่ไหมฮะซึ่งเราก็อ๋ออันนี้เล่นแยกประสาทแล้วก็ท
ครับ
ครับ
ำก็พยายามไม่เครียดนะครับพยายามทำ เขาก็ดูเราซึ่งเราก็ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าเขาวัดอะไรกับเราใช่ไหมฮะแต่ตอนที่มาสัมภาษณ์กันนะครับก็คุยกันเขาก็บอก
อืม ครับ
เขาก็ดูสกอร์ดูอะไร เฮ้ย you โอเคเลยนะ
อืม
อ่า
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆนั้นเขาตั้งใจจะ test เราหรือเปล่าหรืออะไรผมก็อ๋อครับครับซึ่งเขาก็ถามถึงเบื้องหลังปูมลึกของเราชีวิตเราเป็นยังไงทำอะไร
ครับ อืม
ครับ
ก็ค่อยๆอธิบายไปแต่ตอนนั้นเนี่ยอธิบายก็ไม่ได้ยืดยาวมากเขาบอก
ครับ
อืม
อ๋อก็เรียนอันเนี้ยเนี่ยเขาก็ถามมาว่าแล้ว ชีวิต you ก็เป็นสถาปนิก
อืม
อืม
ชีวิตก็ดี
อืม
แล้ว you จะมาเรียน เป็น
ทำไม
เริ่มต้น
นักบินมันคนละ
จะมาทำไม
เริ่มต้นชีวิตใหม่
เรื่องใช่ครับ
เออ
การบินอีก
มันคนละเรื่องเลยนะ
โปรไฟล์เราระดับเทพมาขนาดนี้เออ
มัน ทำไมถึงมองอย่างนั้นคือ
เออ
อืม
ผมก็บอกว่าเอ้ยจริงๆ I เนี่ยไม่ได้รู้สึกว่า I แบบถึง top อะไรนะ
อืม
I รู้สึกว่าI ก็พัฒนาไปได้เรื่อยๆ แล้ว I ไม่ได้มองเลยนะว่าสถาปนิกกับ pilot มันต่างกัน
อืม
ครับ
I คิดว่าสถาปนิกเนี่ยทำบ้านก็เป็นการแก้ปัญหา
อืม
นะมีงบประมาณก้อนหนึ่งระยะทางหนึ่งทำบ้านยังไงตลอดระยะทางนั้นให้จบเป็นบ้าน
ครับ
อืม
มีปัญหาก็แก้
ครับ
ถูกไหมครับ ส่วนนักบินเหมือนกันเรามีเชื้อเพลิง
อืม
มีระยะทาง
ครับ
อืม
เราทำงานจากจุดเนี้ยบินไปให้ถึงฝั่งโน้น
ไปถึงจุดนี้ ครับ
อืม
มีปัญหาระหว่างทางเจอเมฆเจออะไร
เราก็แก้
เราก็แก้
อืม
อืม
ดังนั้นสำหรับ I ว่าเหมือนกัน
อืม
แล้วอย่างนั้นแล้วทำไม you ถึงเปลี่ยนล่ะในเมื่อมันเหมือนกันผมก็เลยบอกว่า
อืม
คือถ้า I เป็นสถาปนิกเนี่ยทำบ้านหนึ่งหลังใช้เวลาปีหนึ่ง
อืม
อืม
เฉลี่ย
ครับ
แต่เป็นนักบินเนี่ยบินครั้งหนึ่งเนี่ย ประมาณเนี่ย flight หนึ่งถูกไหมครับ
อืมเหมือนเราได้บ้านหลังหนึ่ง
เหมือนได้บ้านหลังหนึ่ง
อืม
อืม
ผมเป็นสถาปนิกผมเป็นจนเกษียณอาจจะได้อีก 25-30 ปีผมอาจจะได้บ้าน30
ครับ
อืม
หลัง
ครับ
ผมเป็นนักบินผมอาจจะได้
อืม
3,000 flight
โอ้
มันก็ได้บ้าน 3-4 พันหลัง
อืม
I contribute to others ได้มากกว่า
อืมเราได้
อืม
เราช่วยคนได้มากกว่า
ครับ
อืม
แล้ว I ก็ยังเป็นสถาปนิกคู่ๆกันไปได้ไป
อืม อืม
ดูอะไรในโลกได้
ครับ
เขาก็ยิ้มยิ้มครับเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอ๋อเหรอ
อืมอืม
ก็วัดผลตรงนั้นตรงนี้กันอ่ะชอบอะไรผมเป็นคนชอบเล่นหมากรุก
ครับ ครับ
ก็เล่นเขาบอกทำไมชอบเล่นหมากรุกก็ได้เล่นกับที่บ้านก็เล่นกันเขาก็ชอบ
อืม
อืม
มันก็ได้ปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวได้นั่งเล่นได้วางแผนใช่ไหมครับเขาก็ยิ้มยิ้มก็คุยกันหลายเรื่องครับ
ครับ อืม อืม
เขาก็บอกสั้นมากเลยนะเขาบอกว่าอ่ะจบละ
เออ เออ
ก็ดูโอเคนะอ่ะโอเคนี่แปลว่าโอเคไหมคือเราก็จะเหมือนหลอนตัวเองโอเคแล้วโอเคไหม
อ่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเขาจะวางแผนหลอกเราให้ปล่อยอะไรมาหรือเปล่า
ใช่ ครับ แต่ประเด็นเขาบอกว่าแล้วเดี๋ยวยูจะไปไหน
อืม
ตอนนั้นเรา professor เนี่ยถ้าเกิดต้องสอบห้ามโกหกนะครับ
ใช่ใช่
จะไปไหนเราบอกว่าอ๋อเดี๋ยว I จะไปเขาใหญ่ you จะไปเที่ยวเหรอห้ามโกหกเปล่า I จะไปหาเครื่องบินตกโอ้ you บอกนั่งก่อนเลยโอ้ซักยาวเลยครับ
เออ
เขาก็บอกเอ้าแล้ว you ไปหาเครื่องบินตก เครื่องบินเล็กใช่ไหมใช่
ตอนนี้เขาทราบเรื่องใช่ไหมครับว่าตอนนั้นมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
เขาทราบครับ ครับ
อืม
แล้ว you ไม่กลัวเหรอไม่กลัวเหรอแบบขับเครื่องบินเดี๋ยวเกิดประสบอุบัติเหตุตายอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้นก็ตอบอะครับบอกว่าเฮ้ยไอกลัวนะ
อืม
กลัวตายอะกลัวเลยกลัวดิแต่ถ้าเราประมาทเนี่ย
อืม
ไม่ต้องขับเครื่องบินก็ตายนะ you
อืม
เนี่ย I ขับรถมาสัมภาษณ์ถ้า I ประมาท I ก็ตาย
อืม
เสร็จจากนี้ I ขับไปเขาใหญ่ประมาท I ก็ตาย
คือถ้าถึงที่อ่ะ
อืม
ถึงที่ยังไงก็ตายถ้าเราประมาทตาย
ถ้าเราประมาทอยู่ที่ความประมาท
ใช่ครับ I กลัวตายไงดังนั้น I เลยต้องระวัง
อืม
ครับ
วันนี้ที่เรา I จะไปเพราะ I บินเครื่องนั้นผ่านทิศทางนั้นมาก่อน
อืม
สอบกับ
อืม
you เสร็จแล้ว I มีเวลาเอาเวลาไปใช้ประโยชน์
อืม
น่าจะดีนะ
อืม
เขาก็โอเคเออดีนะ safe drive good luck
อืม
อืม
ก็เข้าป่าไปครับ
ครับ
อยู่นานเลยแล้วสุดท้ายก็มีเพื่อนโทรมา บอกเฮ้ยป๊อปทำไมโทรหลายวันไม่ติดเลยอ๋อเพิ่งออกมาจากป่าไม่มีสัญญาณทำไมเออจะฝากบอกว่าผ่านแล้วนะ
อืม อ๋อ
โอ้โห
ประกาศผลเรียบร้อยแล้วอ๋อ
ได้ผลแล้วก็สุดท้ายก็เลย
ดีใจไหมครับช่วงนั้น
โอ้ดีใจมากครับพูดตรงเรารู้สึกว่า มัน ทุกคนที่สอบเนี่ยผมเชื่อว่าอยากเป็นนักบินมันมีทุกครั้งที่สอบมันจะมีความหวัง
ครับ
พอเราผ่านมันจะมีความหวังเข้า
อืม
อืม
มานะครับแต่มันก็เราก็ต้องเผื่อใจด้วยว่าเราจะใช่คนที่เขาต้องการหรือเปล่า
อืม
คือการบินไทยเนี่ยต้องการคนที่มีความสามารถ
ครับ
ถ้าผ่านเนี่ยรับหมดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณเลยเพราะผมว่าการบินไทยเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ดีมาก
อืม
มีหลายคนบอกว่าไปบินที่ไหนยังไงดีผมว่าถ้าคุณอยากจะเป็น pilot ที่คุณมีความสามารถ
อือฮึ
บินไป international นะครับไปหลายที่แล้วเขารู้เลยว่าไทยแอร์เวย์มาเนี่ย
ครับ ครับ ยอมรับ
standard ดี
อืม
ครับ
ทุกอย่างดีคือไปที่ไหนก็ได้เนี่ย
ครับ
ผมว่ายังไงเนี่ยก็ต้องไทยแอร์เวย์
คือถ้ามีโอกาส
ใช่ครับ
ให้เลือก
ให้เรื่องเนี่ยผมว่าประเทศถ้าไทยแอร์เวย์เนี่ยมันจะได้ประสบการณ์ตรงนี้แต่ผมไม่ได้หมายความว่าอะไรอื่นไม่ดี
ครับ แต่หนึ่ง ใช่
ครับครับ
ทุกที่มีข้อดีข้อเสีย
ใช่
นะครับแต่จากประสบการณ์ตรงนี้คือผมก็บอกในส่วนนี้เพราะผมเป็นนักบินที่ไป intercon
ใช่
นะครับ
ทีนี้ลอง ไหนๆก็ไหนๆแล้วพูดถึงการสอบการเป็นนักบินแล้วถ้าป๊อปลอง scope หรือว่าไป
ครับ
เจาะลักษณะที่เหมาะสมสำหรับนักบินก็ได้อาจจะไม่ต้องการบินไทยก็ได้ความเป็นนักบินเนี่ยต้องการ
ครับครับ
อะไรบ้างหรือว่า
ตอนนั้นที่คุยกับคุณเหมยเนี่ยนะผมสรุปสั้นๆให้คุณเหมยฟังผมว่าคล้ายกันเลยครับ
อ่าอ่า ครับ
คือกลัวในตอนที่ควรกลัวครับ
กลัวในตอนที่คนกลัว้
แล วกล้าในตอนที่ควรจะกล้า
กล้าในตอนที่
คือผมว่าปัจจุบันเนี่ย ทั่วๆไปคือบางทีเราจะชอบทำสลับกัน
อื
อะไร
ม
ควรจะกล้านะดันกลัว
อืม
แล้วพอไหนที่เฮ้ยกลัวนะอันนี้อันตรายนะดันกล้า
อืม
ผมว่านักบินพอเรามาพัฒนาทั้งความรู้กับประสบการณ์ใช่ไหมครับความรู้กับประสบการณ์มันจะคู่กัน
ครับผม
เพื่อให้เรารู้ว่าตอนนี้เฮ้ยเราต้องกลัวนะ
อืมอืม
อืม
กับตอนนี้เฮ้ยเราต้องกล้า
อืม
อืม
เพราะถ้าเราไม่กล้าตอนนี้มันจะมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบอยู่เบื้องหลัง
ครับ
อืม
ถูกไหมครับผมมองว่าแค่ตรงส่วนนี้ที่มันจำเป็น
ครับ
นะครับแล้วก็บินเนี่ยมันมีความรู้กับประสบการณ์
ครับ
คือมันต้องใช้ทั้งสองอย่างบางคนเวลาสมมุติเราบินบินบินเรามีประสบการณ์
อือฮึ
แต่เราเฮ้ยเราอ่อนเรื่องความรู้ไปแล้วเราไม่รู้ตัวก็อันตราย
ครับ ครับ
ก็ต้องพยายามเพิ่มอยู่ตลอด
ครับ
อืม
แต่บางคนที่แบบรู้แต่ประสบการณ์ยังไม่เยอะก็ต้องพยายามแบบ
ก็ต้องสั่งสมหรือว่าถามพี่ๆที่มีประสบการณ์
สั่งสมประสบการณ์ ใช่
อื
ผมว่าการแบ่งปันความรู้เนี่ยมัน จริงๆนะฮะเพราะเวลาบางคนไปเกิดสมมติไปเกิดเหตุdiversion มาไปเกิด low visibility approach มา
ครับ
อืม
ครับ
เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมันเกิดปัญหาอย่างนี้อย่างนี้พอมาเล่าสู่กันฟัง
ครับ
คนอื่นก็จะเรียนรู้ก็ไม่ผิด
เรียนรู้
อืม
ใช่ไหมฮะผมว่าอันนี้สำคัญเลย
ครับ
ส่วนที่สำคัญ อีกนะฮะก็เรื่องคงเป็นเรื่อง discipline
อืม
เรื่องวินัยการรู้ตัวเองอะครับ
ครับ
ตอนไหนเราควรจะทำอะไรเมื่อไหร่เตรียมตัวยังไง
อืม อืม
นะครับผมเองที่ผมพูดเนี่ยเพราะว่า ก็พยายามสอนตัวเองเหมือนกัน
อืม
เพราะบางเรื่องผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยไอเนี่ยผมก็ยังหย่อนนะรู้ว่าด้อยพยายามเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
อืม
อืม
ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันพร้อมแล้วโอเค
อืม
อันไหนยังไม่ดีก็ถามต่อถามต่อเพราะผมว่าโลกการบินเนี่ย มันเรียนไม่จบเลยครับ
ครับผม
โอ้มีอะไรใหม่ๆมาตลอดเลย
แล้วจะบอกว่าเราเรียนกันข้ามสายการบินนะครับ
อืม
เพราะว่าตามตำราหรืออะไรเขาจะมีบทเรียนหรือว่ามีเคสต่างๆที่เราสามารถแชร์ข้อมูล
ใช่
ใช่ใช่
กันได้นะครับว่าวันนี้เราไปเจออันนั้นมาเราก็จะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเพื่อความปลอดภัยหรือ
ใช่ใช่ ใช่
อืม
ครับ
จริง ก็จะผสมผสมกันไปหมดนะฮะจริงๆตอนนั้น ก็ต้องขอบคุณส่วนหนึ่งก็คือ <laughs> ช่วงที่สอบเข้าการบินไทยอะครับช่วงนั้นก็ไปมีโอกาสเพราะทุนมันก็ต้องไปใช้หนี้ใช่ไหมครับฉะนั้นปรากฏว่าก็ได้ไปแข่งรายการทีวีครับ
อืม
โอ้
นั่นแหละครับ
น่าสนใจครับ
แล้วก็ได้เอารายเงินรางวัลชนะเนี่ยไปโปะที่
รายการอะไรครับพี่ป๊อป
อืม
เป็นรายการอะไรครับ
ตอนนั้นไปแข่งก็เป็นรายการ fanpantae นะครับ
อ๋อ
ตอนนั้นที่แข่งปรากฏอย่างที่บอกครับว่าอะไรที่เราเรียนรู้มาไม่ได้คิดจะมีประโยชน์
อืม
ชอบศิลปะใครจะคิดว่ามันจะมีหัวข้อในการแข่งถูกไหมฮะ
อ่า ครับผม น้องป๊อปนี่แข่ง fanpantae ตอนที
ก็เรียนรู้ ตอนผม่เคยไปแข่งบางคนเนี่ยเคยมาเห็นตอนเป็นแชมป์เขาจะนึกว่าโหแข่งเป็นแชมป์จริงไม่ใช่นะ
ครับ ครับ
คือเคยแข่งมาแล้วก็มีตกรอบ
อืม
แล้วก็ไปแข่งใหม่
ครับ
ก็พัฒนาตัวเองกลับไปแข่ง
อืม
ครับ
ตอนแรกไปแข่งเนี่ยเป็นfanpantaeตำนานเทพเจ้าเลยครับ นะฮะซึ่งเกี่ยวกับเทพปกรณัม
อ๋อ
mythology หลายๆเชื้อชาติอะไร
ครับครับ
อืม
ก็แข่งไปแต่เนี้ยไปถึงรอบสุดท้ายนะครับแล้วก็พ่ายให้กับแชมป์คนที่เขาเป็นแชมป์ซึ่งเขาเก่งจริงๆ
ครับ ครับ
นะครับก็รู้สึกว่าโอ้ไม่เป็นไรเราก็เรียนรู้
อืม
ปีถัดมาเขาก็บอกว่าเนี่ยจะจัดหัวข้อศิลปะสนใจไหม
อืม
ก็มาชนะตอนที่ ศิลปะในปีที่ 2
อืม
อืม
ชนะรอบสัปดาห์เขาก็ไปแข่งแห่งปี
ครับผม
อืม
ก็เข้าไปแข่งแห่งปีก็เจอคน
หลายสาขา
เก่งจากหลายสาขาเลย เยอะมากเยอะจนเรารู้สึกว่าโหคนที่เขาเก่งนี่เขาเก่งจริงๆนะตอนนั้นก็แข่งไปถึงรอบ5คนสุดท้ายครับแล้วก็ไม่ผ่านนะฮะปีนั้นก็มีพี่คนที่เขาได้แชมป์
อืม ครับ
ซึ่งก็เก่งมากเรารู้สึกว่าโอเคเราพอแล้วนะ
อืม ครับครับ
พอปีที่เข้าการบินไทยเนี่ยครับเขาก็จัดศิลปะอีกปีเพราะเขาบอกว่ามีคนชอบ
ฮะ
ด้านนี้เยอะซึ่งผมก็บอก
อ๋อ ครับ
เฮ้ยก็ดีนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ไงครับว่าคนเขาจะชอบเยอะจริงๆอยากให้สนับสนุนเยอะๆเพราะว่าศิลปะก็ทำให้ใจคนอ่อนโยนนะฮะ
เออ ครับ อืม
อืม
ก็ไปแข่งปีนั้นนะครับจนชนะรอบสัปดาห์แล้วก็ไปชนะรอบแห่งปี
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมครับก็ได้บ้านได้รถ
อืม
สรรพากรก็โทรมาเลยครับอันนี้พูดได้เพราะว่าจ่ายแล้ว
<laughs>
สรรพากรโทรมาเลยครับ
โอ้
โทร
แล้วโทษนะครับรางวัลบอกเป็น
กำเขาเรียก
ตอนนั้นได้บ้านกับรถใช่ไหมครับ
มูลค่า
อืม
แต่มูลค่าเนี่ยปรากฏได้เราชนะ2คนเป็นแชมป์ร่วม
อ๋อ
อืม
กับน้องคนหนึ่งนะฮะซึ่งเขาก็ชนะเรื่อง โลกของเรา
โอ้
อ๋อ
พอได้บ้านรถปุ๊บก็
แบ่ง
สรรพากรก็โทรมาเลย
อืม
เราก็บอกผมยังไม่เห็นบ้านกับรถเลยครับ
อืม
เออ
เพราะเขายังทำเรื่องโอนอยู่
อืม
เขาโทรมาเตือนครับบอกว่าเดี๋ยวต้องจ่ายภาษีนะต้องมีเตือนนะเราก็ต้อง
อ๋อ เตือนความจำ
สุดท้ายก็ต้องขายเพื่อจะแปลเป็นเงินแล้วให้น้องเขาส่วนของเราเราก็เก็บไว้ไปเตรียมเสียภาษีแบ่งที่บ้านอะไรแล้วเนี่ยก็จะเหลือเงินก้อนอยู่ประมาณล้านหนึ่ง
อืม อ๋อ
อืม
อืม
ก็ไปโปะหนี้เลยครับโปะหนี้ที่ทุนการบินที่เรารับผิดชอบตัวเอง
อ๋อ อ๋อที่เราลาออกมาครับ
แหมถ้าเป็นผมไม่ใช่เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
มา
ล้านหนึ่ง
พี่เมย์เช้งเลย
ก็เนี่ยครับ
ซามูไรเลยฮะนะฮะ
พอหนี้หมดแล้วเราก็สบายใจแล้ว
ครับ
นะครับ มันก็เป็นเติบโตในการบินไทยก็ได้เรียนรู้เยอะผมเริ่มที่737
ครับเหมือนกับพี่เมย์เลย
ก็
ใช่ก็บินด้วยกัน
โอ้ happy บินใน
ด้วยกัน
ใช่ครับ
เมืองไทยไปตรงไหนใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับผม
มีความสุข
มีความสุข
คือป๊อปนี่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโคตรโผฮะ
โอ
ทำ
้
ชอบชอบ
โผไว้เยอะมากถ้านักบินที่บิน737ด้วยกันจะทราบ
อ๋อ
จะมีโผ
ดีว่า
อาจจะมีเล่ม
ของ
ป๊อ
นั้นนะ
พี่ป๊อปอยู่
ปจะเป็นคนที่รวบรวมเกี่ยวกับข้อมูลการบิน
แผ่นนั้น
อ๋อ
สรุปเป็นเหมือนกับว่าให้เราถือไปบิน ได้เลย short note สั้นๆใช่
short note ความจริงคำว่าโผเนี่ยมันเหมือนกับ short note นะ
ครับ
ที่แต่ละคนอย่างที่ป๊อปบอกว่าการเรียนรู้เนี่ย
มันพัฒนา
มันสามารถแชร์กันได้ใช่
ต้อง
ครับครับ
ไหมครับอย่าง คนหนึ่งเรียนรู้ก็เพื่อนสามารถอ่านสิ่งที่เราเขียนแล้วเขาก็จะเรียนรู้ไปด้วย
ครับ
ใช่
ซึ่งมีประโยชน์ในทางด้านการบินเพราะฉะนั้นป๊อปก็จะเป็นคนเขียน
จริงครับ
ใช่
ครับ
โน้ตต่างๆแบบนี้แล้วก็อาจจะส่งต่อให้เพื่อนในรุ่นหรือว่ารุ่นน้องที่จะใช้
ครับ
เป็นประโยชน์
ปฏิบัติงาน
พวก limitation ทั้งหลายแหล่ของเครื่องบิน
อ่า
ครับ limitation ของครูด้วยหรือเปล่าครับ
อ้าว
ดูด้วย
ครูเหมยเป็นยังไงครับ
เอาไปครับโอ้ไม่มีอะไรเลยครับของครูนี่ไม่ได้ทำพูดนี่พูด
พูดดีๆนะพูดดีๆ
ของครู ไม่มีทำเลยครับพูด
ครับ
อ๋อครับ
อันนี้พูดตรงครับมี
ผมครับ
อ๋อ
แต่ของเครื่องยนต์เครื่องบิน
ความรู้น้อยนิดผมไม่มี
นะครับ
อ๋อ
อะไรไปสอนเขามากหรอกก็แค่ให้แนะนำไม่เฉยครับ
นึกว่า
โอ้ได้เรียน
ผม
จากนั้นล่ะครับป๊อป
ครับพอตอนหลังนั้นก็ย้ายมาตองเจ็ดครับ
เรา
เจ็ด
แล้วก็ดีใจครับเพราะเรารู้สึกว่าเออนี่สิที่เรา ได้ไปไกลได้
ไม่ใช่ป๊อปดีใจเพราะว่าเลิกกินส้มตำไปกิน
บินเลย โอ้
สเต็ก
พูดตรงครับนี่ยังจริงๆตอนที่ไปบินตองเจ็ดยังคิดถึง 737อยู่เรื่อยๆนะฮะพูดตรงเพราะว่ามันเป็นช่วงชีวิตที่ดีอ่ะมันอยู่เมืองไทยได้ไป
สเต็กอะไรเงี้ย นะ ครับ ครับ อืม คือกินอยู่เป็นเวลาเนาะได้กลับบ้านทุก
ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ใช่
นี่คือเสน่ห์ของการ
วัน
ใช่
บินใกล้ๆ
ใกล้ๆ
แต่เสน่ห์ของการบินไกลๆก็คือการ
happy happy ก็จะอีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่ก็ยังมีแบบ
ได้ท่องเที่ยว
ครับ
ได้เห็นโลกทัศน์กว้าง
พี่ๆน้องๆเราที่บินอยู่สายการบินภายในประเทศก็ลักษณะคล้ายๆกัน
ใช่ครับ
คล้ายๆกันครับ
จริง
พอไป
สนุกสนุกทั้งคู่
ใช่ใช่
อยู่ตองเจ็ดก็ได้เห็นแล้วคราวนี้งานศิลปะคราวนี้ระดับโลกเลยสิครับป๊อป
โอ้โหเต็มเต็ม
ไปทั่วเลยครับ
อืม
ตอนการบินไทยใช้ตองเจ็ดบินปารีสเนี่ยโอ้โหดีใจมาก
อืม อืม
โอ้ไปแล้วลูฟนะฮะลูฟดอเซ่บ้าน
อืม
ในฝันเลยใช่ไหม
โมเน่
โอ้โ
ฮะ
โอ้เต็มที่คือมันเหมือนเรา
ห
มันเป็นจุดดีของอาชีพเราจริงๆนะครับ คือเป็นเนื่องจากเป็น
ครับ
global career เราเดินทางได้ทั่ว เราทำงานได้ทั่ว พอเราเดินทางไปที่นี่อย่างที่ปารีสเราก็ไปดูพิพิธภัณฑ์ที่เราต้องการสิ่งที่เราชื่นชอบ
ครับ
คือบางคนเนี่ย ผมเห็นพี่ๆบางคนชอบตีกอล์ฟ
อืม
เข้าไปปุ๊บเขาก็พกถุงกอล์ฟใช่ไหมฮะบางคนชอบวิ่งเขาลงไปปุ๊บเขาก็ไปวิ่ง
อืม วิ่งครับบางคน
อืม
เราชอบพิพิธภัณฑ์เราลงไปแล้วก็ไปดูงาน
อืม
เราชอบรับประทานเราก็วิ่งหาร้าน
เราก็ไป
รับประทานนะ
อาหาร
ใช่จดจดจด
แล้วก็กลับมาวิ่ง เอาออกนะ
ครับ
ใช่
ครับ
เนี่ยครับมันก็เห็นทั่ว
อืม นี่คือเสน่ห์ของอาชีพ
ใช่ครับ ก็ happy แล้วก็ไปหลายที่ก็ได้ทั้งประสบการณ์ได้ความรู้นะครับ ได้อะไรที่ผมว่ามันสำหรับผมเอง มันหาค่าไม่ได้นะ มัน around the world จริงๆอะครับได้พาพ่อแม่ไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ให้เขาไปเห็น
อืม ครับ
แม่ก็บอกโอ้โหไม่คิดเลยนะว่า ลูกแม่ค้านะฮะตั้งแต่สมัยผมเป็นอาจารย์บอกไม่คิดเลยว่าลูกแม่ค้าอย่างแม่เนี่ยจะไปเป็นอาจารย์คนอื่นเขาได้
อืม อืม
ไม่คิดเลยนะว่าลูกแม่ค้าอย่างแม่นะ จะไปขับเครื่องบินได้ใหญ่ ๆ แบบนี้
อืม
นะฮะ ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าจริงๆคือจากจุดที่พ่อแม่ลำบากที่เขาสร้างเราข้นมาใช่ไหมครับ
อืมึ
เรื่องศิลปะเนี่ยแม่รู้ไหมตอนชนะ fanpantae เนี่ย ก็สีกล่องนั้นน่ะที่แม่ให้มาเขียนน่ะ
อืม
ก็เลยชอบ
อืม
พอชอบก็วาดรูปดีวาดรูปดีเป็นสถาปนิก
อืม
มาชอบศิลปะ แล้วก็สุดท้ายมาเป็น fanpantae ได้
อืม
บอกว่า life มัน connect dot ใช่ไหมฮะ
ใช
เออ
มีจุดที่เราไม่รู้หรอก
่
อืม
มันม
สุดท้ายมันต่อเป็นีภาพใหญ่
คุณค่าในตัวมันเองเสมอ
ใช่ใช่
ครับ
คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับเราในปัจจุบันนี้ทั้งนั้นเลย
ใช่มันสร้างให้เขาเป็น
ใช่
ใช่ครับ
ป๊อปปฏิภาค
ไม่มีอะไรที่เสียหายเสียหลายเสียไปเลยนะฮะ
ไม่มีเลย แม้แต่เรื่องอะไรบางเรื่องที่เราคิดว่ามันแย่หรือเลวร้ายในชีวิตทุกอย่างมันก็สอนเรา
ใช่ครับใช่ครับ
คือประสบการณ์อ่ะไม่มีอะไรที่แบบ
ครับ
แหมคุณหนุ่ย
เฟลตลอด
ถึงเวลาอีกแล้ว <laughs> หมดเวลาสงสัยต้องต่อ
<laughs>
โอ้โห
คราวหน้า
ครับครับ
เป็นอะไรที่
อีกแล้วนะครับผม
ครับ
ครับผม
ครับมีเรื่องอีกเยอะ
ครับ
น่าสนใจ
ของ อาจารย์ป๊อปพี่ป๊อปนะครับว่า
ครับ คราวนี้
หลังจากการบินไทยแล้วเขาจะไปทำอะไร
พี่ป๊อปไป
ครับ
ต่ออีก
ต่างประเทศแล้วครับ
ใช่
ครับ
ไปเป็นนักบินตานาชาติ
มีอะไรที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยนแปลงสถานะเขาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ได้
คงรอ
ครับ
ตอนหน้าเนาะ
ตอนหน้านะครับผม
ครับครับ
ครับน่าสนใจครับ
อย่าหนีไปไหนนะครับตามกันต่อไปนะครับ
ครับ <laughs>
พบกันใหม่ตอนหน้าครับ
ผม
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ